ครับ และพวกเราก็มาถึงการสรุปบรรยายนี้นะครับ ในวิชากฎหมายอาญาข้อที่หนึ่งนะครับ โดยจะเป็นการบรรยายในวันที่ แปด กันยายนนะครับ เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะครับของข้อหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางกันสักนิดนึงว่าในข้อที่หนึ่งนั้นมีมาตราสำคัญที่ได้บรรยายในสมัยที่ เจ็ดสิบหก นี้มีมาตราอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตารางสรุปกันเลยครับสำหรับในข้อหนึ่งนะครับ โดยอาจารย์ชาตรีสุวรรณินนะครับ ก็จะมีมาตราหนึ่งนะครับ วงเล็บหนึ่งวงเล็บเจ็ดวงเล็บแปดวงเล็บสิบสองวงเล็บสิบหกแต่ต้องแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าท่านอาจารย์อะไรนะอีกคนนึงผมลืมชื่อแล้วท่านอาจารย์อุทัยไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นผู้ออกข้อสอบในข้อหนึ่งนี้นะครับ ส่วนมาตรามาตราหนึ่งวงเล็บต่างๆ แล้วก็จะมีมาตราสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนมาตราเก้าเนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้ไม่จำเป็นก็จะไม่ออกนะครับ เพราะว่ายากเกินไปนะครับ แล้วก็มีมาตราหนึ่งสามหกครับ ครับตามมาด้วยเอ่อหนึ่งเก้าแปด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่ก็จะไม่ได้ออกมานะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์แจ้งว่าออกสอบครบทุกฎีกาแล้ว แต่กติกาของนี้ก็คือออกสอบเป็นไงครับ ซ้ำได้นะครับ มาถึงตัวฎีกานะครับ ออกสอบซ้ำได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นหนึ่งแปดแปดนะครับ หนึ่งหกสอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่สาม หน้านี้ก็เน้นหนึ่งหกสองนะครับ ที่บอกว่าในเรื่องของตัวเจ้าพนักงานทำเอกสารเท็จเนี่ยความผิดฐานเนี่ยท่านอาจารย์ให้ใส่อนุด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ท่านอาจารย์ครับ ทางคณะกรรมการนะครับ ทางผู้ตรวจเนี่ยเห็นควรว่าต้องใส่อนุด้วยนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ได้โต้แย้งให้พวกเราแล้วว่าตอบแค่หนึ่งหกสองก็น่าจะได้คะแนนนะ แต่มติคณะกรรมการบอกว่าถ้าตอบมาเขียนเฉพาะหนึ่งหกสองแต่ไม่มีวงเล็บมาด้วยเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ ถัดมาครับก็เป็นหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสองนะครับ สองร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดนี่ออกค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ ส่วนเทอมที่แล้วก็ออกมาตราสองร้อยครับ แล้วก็หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หกนะครับ ที่นี้ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ครับ ถัดมาท่านอาจารย์ก็ย้ำอีกทีครับหนึ่งหกสองอย่าลืมนะครับ ให้ใส่อนุด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่หน้านี้ไปจนถึงชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็เน้นมาตราหนึ่งวงเล็บสิบหกนะครับ ให้เอานิยามคำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ในชั่วโมงสุดท้ายนี้เดี๋ยวในท้ายคลิปครับก็จะมีตัวอย่างข้อสอบสมัยที่ สี่สิบสี่ ห้าสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบสาม ครับ ให้ลองทำดูนะครับ ก็จะเป็นสรุปมาตราที่สอนชั่วโมงสุดท้ายในวันนี้ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ที่เน้นก็จะมี หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ตามมาด้วย หนึ่งสี่สอง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดแปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดเก้า ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในชั่วโมงสุดท้ายกันครับ ครับและตามสไตล์ของท่านอาจารย์ชาตรีนะครับก็ จะมีตัวอย่างคำถามก่อนการบรรยายมาให้เราแทบจะทุกชั่วโมงเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูตัวอย่างคำถามของท่านอาจารย์กันด้วยนะครับท่านอาจารย์บอกว่าก็เป็นคำถามที่ดีครับ ใช้ได้ทั้งในสนามเนติบัณฑิต ผู้ช่วยผู้พิพากษาก็สนาม สอบอัยการนะครับ คำถามในวันนี้นะครับนายซิ่งและกลุ่มเด็กแว้น ได้รวมตัวกันแข่งรถโดยฝ่าฝืนกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมนายซิ่งพร้อมกับยึดรถที่ใช้แข่งเป็นของกลาง แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนส่วนตัวเด็กแว้นที่เหลือหลบหนีไปได้ พนักงานสอบสวนได้มอบของกลางแก่ดาบตำรวจกอไก่ ผู้ทำหน้าที่ดูแลของกลางตามระเบียบ ต่อมาเมื่อพนักงานสอบสวนขอให้ส่งมอบของกลางคืนปรากฏว่าดาบตำรวจกอไก่ไม่ยอมคืนของกลางดังกล่าว เนื่องจากขณะรับรถดาบตำรวจกอไก่กำลังจะออกเวรเพราะรีบไปเยี่ยมพ่อที่กำลังจะผ่าตัด ดาบตำรวจกอไก่ก็เลยทิ้งรถไว้ไม่ดูแลตามระเบียบเป็นผลให้รถหายไปครับ ให้วินิจฉัยว่าดาบตำรวจกอไก่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาท่านได้หรือไม่ ครับคำตอบนะครับพิจารณาตามมาตราหนึ่งห้าแปดครับ ก็จะมีฐานเจ้าพนักงานมีหน้าที่ปกครองรักษาทรัพย์ทำให้เสียหายเอาไปซึ่งทรัพย์หรือเอกสารครับแล้วก็ตัวมาตราหนึ่งห้าแปดก็มีหลักอยู่ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญเสียหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันเป็นหน้าที่ของตนที่จะต้องปกครองหรือรักษาไว้เนี่ยหรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้นต้องระวังโทษครับ ครับและคำตอบนะครับพนักงานสอบสวนได้มอบรถที่ใช้แข่งเป็นของกลางแก่ดาบตำรวจกอไก่เป็นผู้ดูแลเนี่ยรักษาตามระเบียบการได้มอบหมายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งดาบตำรวจกอไก่ก็มีหน้าที่ในอันที่จะต้องรักษาของกลาง ไม่ให้สูญหายหรือเสียหายไปและเมื่อพนักงานสอบสวนขอให้ส่งมอบของกลางคืนมาเนี่ยดาบตำรวจกอไก่มีหน้าที่ส่ง ส่งของคืนใช่ไหมแต่การที่ดาบตำรวจกอไก่ทิ้งรถไว้ไม่ดูแลรักษาของกลางให้ดีทั้งเมื่อพนักงานสอบสวนขอให้ส่งมอบของกลางคืนดาบตำรวจกอไก่ก็ไม่ส่งคืนไม่มีเหตุอันจะยกขึ้นอ้างการกระทำของดาบตำรวจกอไก่จะเป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ปกครองรักษาทรัพย์ทำให้เสียหายเอาไปซึ่งทรัพย์หรือเอกสารตามมาตราหนึ่งห้าแปด และฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเทียบกับฎีกา สี่ห้าสองแปดทับสองห้าหกห้า ฟังจากโจทย์แล้วก็น่าเห็นใจนายตำรวจท่านนี้เหมือนกันนะครับแต่มีข้อสังเกตกับคำถามของเราครับว่าคำว่าเอาไปตามมาตราหนึ่งห้าแปดเพียงแต่เอาไปหรือยินยอมให้ผู้อื่นเอาไปเป็นเจตนาธรรมดาไม่ต้องมีเจตนาทุจริตก็เป็นความผิดแล้วซึ่งต่างจากมาตราหนึ่งสี่เจ็ดที่ต้องกระทำโดยมีเจตนาทุจริต จากนั้นหากข้อเท็จจริงปรากฏว่าดาบตำรวจกอไก่ไม่ได้มีเจตนาทุจริตแต่เป็นการกระทำเป็นความผิดพลาด ตามมาตราหนึ่งห้าแปดเท่านั้นแต่ไม่เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเทียบฎีกา หนึ่งแปดสี่ห้าทับสองห้าหนึ่งเจ็ด แต่ว่าหากปรากฏข้อเท็จจริงว่าดาบตำรวจกอไก่มีเจตนาทุจริตด้วยเนี่ย ต้องการนำรถของกลางไปเลยในลักษณะตัดกรรมสิทธิ์กรณีดังกล่าวจะเป็นความผิดตามหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งห้าแปดด้วย และหากกระทำผิดตามมาตรามาตราหนึ่งสี่เจ็ดซึ่งเป็นบทเฉพาะแล้วก็ไม่ต้องมาปรับบทกับมาตราหนึ่งห้าแปดอีกซึ่งเป็นบททั่วไป ครับสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ครับก็จะมีตัวมาตราหนึ่งสามแปดครับ ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ ความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับมีองค์ประกอบแรกองค์ประกอบแรกคือต่อสู้หรือขัดขวางครับการกระทำก็คือการต่อสู้หรือการกระทำใดๆอันเป็นการขัดขืนแต่ถ้าถึงกับต้องใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุฉกรรจ์ตามวรรคสองนะครับแต่การขับรถผ่านไปเลย ไม่ยอมหยุดตามที่ตำรวจเรียกเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการต่อสู้ขัดขวางครับ ส่วนเรื่องของการดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากการจับกุมเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการ จะหลบหนีนะครับไม่เป็นการต่อสู้ขัดขวางครับการดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากการจับกุมเช่นทีบ ผลักอะไรนี้ครับ ทางศาลฎีกามองว่าเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการ จะหลบหนีนะครับท่านอาจารย์ก็ให้เขียนให้ครบด้วยถ้าเกิดในคำถามมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่เป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานครับ ถือว่าเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการจะหลบหนีครับ องค์ประกอบที่สองครับในมาตราหนึ่งสามแปดความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเนี่ยตัวเจ้าพนักงานหรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่เราต้องรู้ด้วยว่า ผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายหมายถึงใครครับ ก็หมายความเฉพาะกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้บุคคลนั้นๆมีหน้าที่ต้องช่วยเหลือเจ้าพนักงานเท่านั้นครับ หากไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ให้มีหน้าที่ช่วยเจ้าพนักงาน ต้องมีเจ้าพนักงานกระทำการตามหน้าที่อยู่ในขณะนั้นด้วยครับ อย่างไรก็ดีกรณีราษฎรเข้ามาช่วยเหลือตามที่ตำรวจร้องขอเนี่ยแต่ขณะมีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย ราษฎรนั้นจะไม่อยู่ในฐานะเป็นผู้ซึ่งต้องช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับ ไม่เป็นความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานครับแต่อยู่ในฐานะผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามมาตราสองแปดเก้าวงเล็บสาม หากมีการใช้ปืนยิงราษฎรคนดังกล่าวด้วยเนี่ยก็จะเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามมาตราสองแปดเก้าวงเล็บสามประกอบมาตราแปดสิบ องค์ประกอบที่สามก็คือว่าความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเนี่ยต้องเป็น ใน ต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการปฏิบัติตามปฏิบัติการตามหน้าที่ด้วยนะครับก็คือต้องอยู่ในหน้าที่แล้วก็ต้องชอบด้วยกฎหมายครับ ตัวอย่างฎีกา เจ็ดหนึ่งห้าสองทับสองห้าสามแปด สิบตำรวจตรีสอเสือกับพวกแต่งกายในเครื่องแบบร่วมกันไปจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันไฮโลก่อนไปจับกุมได้ไปขอแบ่งรายได้ที่เก็บจากการเล่นการพนันดังกล่าวจากนายกอไก่นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ แต่ว่านายกอไก่ก็ปฏิเสธสิบตำรวจตรีสอเสือด้วยนะครับแล้วก็พูดด้วยวาจาทำนองข่มขู่นะครับแล้วก็ยึด เครื่องมือใช้เล่นการพนันเงินสดโดยไม่ได้ทำการบันทึกและยึดของกลางไว้ อันนี้ครับ เป็นการทำเป็นไงครับของสิบตำรวจตรีสอเสือท่านนี้ก็ ไม่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่หรือการกระทำตามหน้าที่นะครับ ก็ตรงๆไม่น่ามีอะไรครับองค์ประกอบที่สามนี้ องค์ประกอบต่อมาครับมาตราหนึ่งสามแปดนะครับองค์ประกอบที่สี่ก็ต้องมีเจตนาครับก็คือเจตนาต่อสู้ขัดขวางครับหากขาดเจตนาในข้อนี้ก็ไม่เป็นความผิดเช่นผู้ร่วมเล่นการพนันดับไฟขณะตำรวจเข้าจับกุมถือไม่ได้ว่ามีเจตนานะครับ แล้วก็เจ้าพนักงานตำรวจขอตรวจค้นรถของจำเลยครั้งแรกจำเลยไม่ยอมให้ค้นเนื่องจากเกรงว่าตำรวจจะกลั่นแกล้งเพราะเหตุที่เคยมีสาเหตุกับตำรวจนั้นมาก่อนอันนี้ไม่ผิดมาตราหนึ่งสามแปดครับ องค์ประกอบที่ห้านะครับก็คือตามมาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองนะครับก็คือต้องมีการกระทำโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายครับ การใช้กำลังประทุษร้ายตามวรรคสองนี้ก็คือใช้มือผลักและใช้ตัวดันตำรวจเพื่อแย่งถุงไปจากมือ แล้วก็ ตัวอย่างหนึ่งนะครับจำเลยที่หนึ่งกอดเอวและจำเลยที่สองดึงเสื้อเป็นการใช้แรงกายกระทำต่อกายของเจ้าพนักงานตำรวจ ถือได้ว่าเป็นการใช้กำลังประทุษร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บหกเพื่อต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองนะครับ ความผิดตามมาตราหนึ่งสามแปดเป็นความผิดที่ไม่ต้องการผลหากมีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานแล้วแม้เจ้าพนักงานยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้การกระทำก็เป็นความผิดสำเร็จ ถัดมาครับเรื่องของมาตราหนึ่งสามเก้าครับฐานข่มขืนใจเจ้าพนักงานครับ ความผิดฐานข่มขืนใจเจ้าพนักงานครับ ก็จะมีองค์ประกอบแรกข่มขืนใจเจ้าพนักงานนี้หมายถึงอะไรนะครับฎีกา หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ทับสองห้าหกหนึ่ง จำเลยและผู้ชุมนุมกลุ่มนปชเห็นว่าการกระทำของคณะกรรมการปปชไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องจึงตอบโต้โดยไม่ใช่พูดเพื่อที่จะให้คณะกรรมการปปชกระทำหรือไม่กระทำการอันใดและในที่สุดคณะกรรมการปปชก็แจ้งข้อกล่าวหาแก่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับการที่กลุ่มนปชพากันไปปิดสำนักงานปปชในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด ที่จังหวัดนนทบุรีต่างหากที่อาจจะเป็นการข่มขืนใจเจ้าพนักงานไม่ให้ปฏิบัติการตามหน้าที่แต่ไม่ใช่การพูดปราศัยของจำเลยครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม สองห้าห้าเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมาการกระทำของจำเลยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสามเก้าตามฟ้องครับ องค์ประกอบที่สองครับก็คือให้ปฏิบัติการอันไม่ชอบด้วยหน้าที่หรือให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตาม หน้าที่นะครับ การข่มขืนใจให้กระทำที่ชอบด้วยหน้าที่ไม่มีความผิดตามหนึ่งสามเก้าเช่นบังคับตำรวจให้ไปจับคนร้ายซึ่งกระทำความผิดซึ่งหน้าอันนี้ไม่เข้ามาตราหนึ่งสามเก้าแต่อาจมีความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น อาจเป็นความผิดต่อเสรีภาพตามมาตราสามร้อยเก้านะครับ องค์ประกอบที่สามนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายครับการใช้กำลังประทุษร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บหกอันนี้ไม่จำต้องถึงกับเป็นอันตรายแก่กายนะครับแต่ถ้าเป็นอันตรายแก่กายก็เป็นความผิดตามสองเก้าห้าด้วยนะครับ องค์ประกอบที่สี่ก็คือเจตนาครับผู้กระทำต้องรู้ว่าคนที่ตนเองข่มขืนใจนั้นเป็นเจ้าพนักงานด้วยครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวอย่างฎีกาการใช้มาตราหนึ่งสี่ศูนย์ครับ มาตราหนึ่งสี่ศูนย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อันนี้เคยออกข้อสอบเนติบัณฑิตข้อหนึ่งสมัยที่เจ็ดสิบสามไปแล้วนะครับ มาตราหนึ่งสี่ศูนย์ คือเรื่อง เหตุการณ์ของมาตราหนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้าที่ท่านอาจารย์สอนไว้ต้นชั่วโมงครับ ก็มีเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานหรือว่าข่มขืนใจ เจ้าพนักงานนะครับให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตัวอย่างฎีกา หกเก้าสองทับสองห้าหกหนึ่ง ต่อสู้ขัดขวาง เจ้าพนักงานเป็นเหตุฉกรรจ์นะครับในเหตุฉกรรจ์นะครับ ความผิดฐานต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ตามมาตราหนึ่งสามแปดไม่ใช่เป็นความผิดแต่เฉพาะตัวของเจ้าพนักงานคนใดคนหนึ่ง ในขณะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันเท่านั้น หากมีการต่อสู้หรือขัดขวางจากคนร้ายเกิดขึ้นเจ้าพนักงานที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนั้นต่างต้องได้รับผลร้ายหรือผลกระทบ ยากลำบากจากการปฏิบัติงานที่ไม่สะดวกราบรื่นทั้งสิ้นจึงเป็นการกระทำต่อเจ้าพนักงานทั้งชุดนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนในมาตราหนึ่งสามแปดบัญญัติให้การต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่เป็นความผิดและมีโทษนั้นก็เพื่อให้ประชาชนผู้เกี่ยวข้อง ให้ความร่วมมือต่อการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานเพื่อความสะดวกราบรื่น ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานแม้ไม่ใช่ประชาชนผู้ถูกเจ้าพนักงานกล่าวหาว่ากระทำความผิดก็ตาม เหตุการณ์นี้จำเลยที่หนึ่งขับรถคันเกิดเหตุพุ่งใส่เจ้าพนักงานตำรวจที่อยู่ด้านหน้ากับรถตาโล่ของเจ้าพนักงานตำรวจที่จอดปิดกั้นจราจรจนเจ้าพนักงานตำรวจต้องกระโดดหลบ แล้วก็เฉียวยังเฉียวชนรถของประชาชนอีกด้วยนะครับแล้วก็รถตาโล่ของเจ้าพนักงานตำรวจที่อยู่ด้านหน้าและรถของประชาชนที่อยู่ด้านหลังเพื่อหลบหนี แม้อาวุธปืนที่ยึดได้จากรถคันเกิดเหตุถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งด้านหน้าของคนขับ จำเลยที่หนึ่งไม่ได้พกติดตัวหรือวางในลักษณะพร้อมหยิบฉวยได้ทันทีก็ตามแต่เป็นอาวุธที่มี กระสุนปืนบรรจุอยู่ในรังเพลิงพร้อมใช้งานได้ทันที และการมีอาวุธปืนในลักษณะเช่นนี้จำเลยที่หนึ่งมีโอกาสที่นำมาใช้ได้ตลอดเวลาหากต้องการใช้นับเป็นอันตรายต่อเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองประกอบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์วรรคสามนะครับ ต่อมาครับเปรียบเทียบมาตราหนึ่งสี่สอง หนึ่งแปดสี่กับหนึ่งแปดเก้าครับตัวหนึ่งสี่สองเนี่ยเป็นการทำลายพยานหลักฐานซึ่งเจ้าพนักงานได้ยึดไว้หรือสั่งให้ส่งโดยปกติจะเป็นการกระทำเพื่อช่วยตัวเองให้พ้นผิด ส่วนหนึ่งแปดสี่เป็นการทำลายพยานหลักฐานเพื่อจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นผิดหรือไม่ต้องรับโทษ แล้วก็หนึ่งแปดเก้าช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ได้ต้องรับโทษเลยนะครับด้วยการให้ที่พำนักหรือช่วยซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้ผู้กระทำความผิดถูกจับกุมครับ หนึ่งสี่สอง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเก้าจำไว้ให้ดีครับหนึ่งแปดสี่กับหนึ่งแปดเก้า คล้ายๆกันครับ แล้วก็เป็นการสรุปท้ายชั่วโมงครับมาตราหนึ่งเก้าเก้าในเรื่องของ การย้ายศพเพื่อปิดบังการตายครับก็จะมีตัวอย่างนะครับ ฎีกา หนึ่งศูนย์สองเจ็ดแปดทับสองห้าห้าห้า ครับ เอ่อ เรื่องนี้ก็มีสรุปอยู่ว่าตัวศพ ตัวจำเลยเอาศพผู้ตายไปไว้ในที่ถนนสาธารณะหน้าบ้านห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร แม้บริเวณนั้นไม่อาจปิดบังการตายได้ แต่ก็เป็นการกระทำเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายและเพื่ออำพรางการกระทำความผิดของตนด้วยนะครับ ประกอบกับจำเลยให้การรับสารภาพในความผิดนี้มาตั้งแต่ต้น การกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานเคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายนะครับ แล้วก็เพื่ออำพรางคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวคดีนี้ครับศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าตามภาพถ่ายปรากฏร่องรอยการเกลี่ยดิน แล้วก็กับขี้เถ้านะครับกลบคราบเลือดของผู้ตายที่บริเวณใต้ถุนบ้านของจำเลยอย่างชัดเจน เห็นได้ว่าจำเลยกระทำเช่นนั้นเพื่อปิดบังและอำพรางการกระทำความผิดของตน ดังนั้นการที่จำเลยลากศพผู้ตายไปไว้ที่ถนนสาธารณะหน้าบ้านห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร แม้บริเวณนั้นไม่อาจปิดบังการตายได้ ก็เป็นการกระทำเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย และเพื่ออำพรางการกระทำความผิดของตนด้วย ประกอบกับจำเลยให้การรับสารภาพในความผิดฐานนี้มาตั้งแต่ต้น การกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานเคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย และเพื่ออำพรางคดีที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่มีคำพิพากษายกฟ้องในความผิดฐานนี้มานั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้น ถัดมาจะเป็นตัวอย่างข้อสอบเก่านะครับ ก็ใช้กับ มาตราที่ได้ เรียนกันในวันนี้ได้ดีเลยนะครับ คำถามครับ พลตำรวจแดงยึดมีดที่นายโหมดใช้แทงผู้ตายไว้เป็นพยานหลักฐานและได้สั่งให้นายสิทธิรักษาไว้ก่อนจะไล่ตามจับนายโหมดต่อไปนะครับ นายสิทธิต้องการช่วยนายโหมดก็เลยล้างเลือดของผู้ตายที่ติดมีดออกไปครับ และเมื่อพลตำรวจแดงกลับมาจึงเอามีดเล่มอื่น ส่งคืนให้แก่พลตำรวจแดง แทนไปนะครับ ส่วนมีดของกลางที่พลตำรวจแดงมอบให้รักษาไว้นั้น นายสิทธิได้เอาเป็นของตนเสีย ดังนี้นายสิทธิจะมีความผิดฐานใดหรือไม่นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือการที่นายสิทธิล้างเลือดที่ติดมีดออก และการที่เอามีดของกลางที่ใช้เป็นพยานหลักฐานในคดี ที่นายโหมดฆ่าผู้ตาย ซึ่งพลตำรวจแดงสั่งให้รักษาไว้ไปเสียนะครับ เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งสี่สอง กับ หนึ่งแปดสี่ ครับ คำถามถัดมาครับพลตำรวจศรีรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาไปร่วมจับกุมนายแสง ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ตาม หมายจับของตำรวจ ก่อนถึงเวลาที่จะได้ไปจับ พลตำรวจศรีไปบอกนายแสงให้หลบหนีไปก่อนครับ เพื่อไม่ให้ถูกจับเพราะเป็นเพื่อนกันนะครับ เมื่อถึงเวลาจับขณะตำรวจอื่นที่ไปด้วยจะเข้าไปจับ พลตำรวจศรีก็ยังจะเข้าไปกั้นเพื่อไม่ให้ล่าช้าเพื่อให้ล่าช้าแล้วก็เสียเวลาไปอีกครับ ทำให้นายแสงหลบหนีไปได้ทันนะครับ ดังนี้ครับพลตำรวจศรีจะมีความผิดฐานใดหรือไม่ คำตอบข้อนี้ครับพลตำรวจศรีเป็นเจ้าพนักงานตำรวจมีอำนาจสืบสวนคดีอาญาและมีหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยครับ บอกให้นายแสงผู้ต้องหาหลบหนีไปเนี่ย และเมื่อตำรวจจะเข้าไปจับพลตำรวจศรีก็เข้าไปขัดขวางอีกนะครับเพื่อให้ล่าช้าเสียเวลาเป็นการกระทำโดยไม่ชอบเพื่อจะช่วยบุคคลหนึ่ง บุคคลใดไม่ให้ต้องโทษเนี่ยถือได้ว่าเป็นการขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ และเป็นการป้องกันหรือขัดขวางไม่ให้เป็นไปตามคำสั่งซึ่งเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามแปด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกห้า แล้วก็สองร้อยด้วยนะครับ นอกจากนี้การที่พลตำรวจศรีบอกให้นายแสงผู้ต้องหาหลบหนีไปเนี่ยจะเป็นการช่วยผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดซึ่งไม่ใช่ความผิดลหุโทษเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมจึงเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดเก้าด้วย ข้อต่อมาครับบริษัทรัตนาจำกัดมีนายณรงค์แล้วก็นายชัยนายรุ่งแล้วก็นายเรืองเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ครับ บริษัทรัตนาจำกัดโดยนายณรงค์กรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนเนี่ยได้มอบอำนาจให้นายพงษ์ทนายความไปยื่นคำขอจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมหนังสือบริคณห์สนธิย้ายที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของบริษัทรัตนาจำกัดต่อนายสุธีนายทะเบียน หุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานคร แล้วก็ได้แนบเอกสารมีข้อความว่านายณรงค์ได้บอกกล่าวนัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ สองทับสองห้าห้าเก้า เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า โดยพิมพ์โฆษณาในหนังสือพิมพ์แล้วก็ส่งมอบหนังสือ นัดประชุมให้ผู้ถือหุ้นแล้วแล้วก็มีกรรมการและผู้ถือหุ้นเข้าประชุมสี่คน แต่ว่านับจำนวนได้ทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่น หุ้นตัวนายณรงค์เป็นประธานที่ประชุม บริษัทก็มีมติพิเศษในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ สองทับ สองห้าห้าเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า ให้แก้ไขเพิ่มเติมหนังสือบริคณห์สนธิย้ายที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของบริษัทจากเดิมตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นความเท็จนะครับ โดยนายพงษ์เขาก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นความเท็จ แล้วก็นายพงษ์ทนายความยังได้ลงลายมือชื่อของนายณรงค์รับรองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายณรงค์ว่าถูกต้องและนำไปยื่นต่อนายสุธีนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานครดังกล่าวด้วย เป็นเหตุให้นายสุธีก็หลงเชื่อตามไปด้วยและก็รับดำเนินการจดทะเบียนให้ตามคำขอ ให้วินิจฉัยว่านายณรงค์และนายพงษ์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ คำตอบข้อนี้นะครับก็ การที่นายณรงค์กรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัทรัตนาจำกัดมอบอำนาจให้นายพงษ์ทนายความไปยื่นคำขอจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมหนังสือบริคณห์สนธิย้ายที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของบริษัทรัตนาจำกัดต่อนายสุธีนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานครโดยแนบเอกสารมีข้อความว่านายณรงค์ได้บอกกล่าวนัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ สองทับสองห้าห้าเก้า เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า โดยลงพิมพ์โฆษณาในหนังสือพิมพ์และส่งมอบหนังสือนัดประชุมให้ผู้ถือหุ้นแล้ว และที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ สองทับสองห้าห้าเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า มีมติพิเศษให้แก้ไขเพิ่มเติมหนังสือบริคณห์สนธิย้ายที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของบริษัทจากเดิมตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นความเท็จ การกระทำของนายณรงค์เป็นความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานและแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดประกอบมาตราสองหกเจ็ด เทียบฎีกา เก้าห้าห้าหกทับสองห้าห้าแปด แม้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเอกสารราชการ แต่นายพงษ์ทนายความเพียงปลอมลายมือชื่อของนายณรงค์รับรองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่แท้จริงของนายณรงค์นะครับ โดยไม่มีการเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้แตกต่างไปจากสำเนาบัตรประชาชน เดิมแต่อย่างใดนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนยังคงเป็นเอกสารที่แท้จริงอยู่ครับการที่นายพงษ์ทนายความปลอมลายมือชื่อของนายณรงค์ลงในสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจึงเป็นเพียงความผิดฐานปลอมเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยหกสิบสี่วรรคแรก แต่จะไม่เป็นความผิดฐานปลอมเอกสารราชการตามมาตราสองร้อยหกสิบห้า การนำเอกสารดังกล่าวไปยื่นต่อนายสุธีจะเป็นความผิดฐานใช้เอกสารปลอมตามมาตราสองร้อยหกสิบแปดวรรคแรกประกอบมาตราสองร้อยหกสิบสี่วรรคแรกเทียบฎีกาหนึ่งสองหนึ่งสามเจ็ดทับสองห้าห้าแปด ตัวอย่างคำถามสุดท้ายครับเป็นข้อหนึ่งสมัยที่เจ็ดสิบสามครับ นายขาวคนไทยอยู่ใน ประเทศไทยครับโกงเงินค่าพนันออนไลน์หลายล้านบาทไม่จ่ายให้นายแดงคนลาวที่อยู่ในประเทศลาว ตัวนายแดงต้องการเงินคืนแล้วก็ฆ่านายขาวครับจึงขับรถไปซื้ออาวุธปืนพร้อมบรรจุกระสุนปืนเข้ารังเพลิงซุกซ่อนไว้ในรถใต้ที่นั่งด้านหน้าข้างคนขับเพื่อเตรียมไว้ฆ่านายขาว ต่อมานายแดงขับรถเข้ามาในประเทศไทยทางจังหวัดอุบลราชธานีพบว่ามีด่านเจ้าพนักงานตำรวจนำรถตาโล่ตำรวจปิดกั้นการจราจรขาเข้าจังหวัด เพื่อตรวจค้นของผิดกฎหมาย ตัวร้อยตำรวจเอก ขำครับยืนอยู่ข้างๆรถตาโล่ตำรวจใกล้ด่านกำลังจะเดินเข้ามาหารถนายแดงเพื่อทำการตรวจค้น ตัวนายแดงก็เลยขับรถพุ่งชนรถตาโล่ตำรวจเพื่อฝ่าด่าน ร้อยตำรวจเอกขำกระโดดหลบได้ทันส่วนร้อยตำรวจเอกขำและเจ้าพนักงานตำรวจก็เลยไล่ตามจนทันนะครับ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำร้อยตำรวจเอกขำตรวจค้นรถนายแดงพบอาวุธปืนที่นายแดงซุกซ่อนไว้จึงยึดมาไว้ในมือ นายแดงเกรงว่าตนจะรับโทษก็เลยไปแย่งปืนจากนายร้อยตำรวจเอกขำที่ ที่ร้อยตำรวจเอกถือไว้ขำถือไว้เนี่ยเอาไปโยนทิ้งลงแม่น้ำข้างทาง ร้อยตำรวจเอกขำจึงควบคุมตัวนายแดงส่งพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุ ให้วินิจฉัยว่านายแดงมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่และต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ เป็นคำถามที่ มีส่วนผสมค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวครับแต่งโจทย์ ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวครับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจ ไปดูธงคำตอบกันครับ สำหรับคำตอบข้อนี้ครับแม้นายแดงได้ตระเตรียมการฆ่าผู้อื่นนอกราชอาณาจักรแต่การตระเตรียมการฆ่าผู้อื่นไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดไว้ครับนายแดงก็เลยไม่มีความผิดและก็ไม่ต้องรับโทษฐานฆ่าหรือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าวรรคสอง แล้วก็การที่ร้อยตำรวจเอกขำกำลังเดินเข้าไปหารถคันที่นายแดงขับเพื่อทำการตรวจค้นตามกฎหมายแต่นายแดงขับรถพุ่งไปทางรถตาโล่ตำรวจเพื่อฝ่าด่านตรวจ จนร้อยตำรวจเอกขำจะต้องกระโดดหลบ เป็นความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายตามมาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองแม้ขณะเกิดเหตุอาวุธปืนถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งด้านข้างคนขับโดยนายแดงไม่ได้พกติดตัวในลักษณะพร้อมหยิบฉวยได้ก็ทันทีก็ตาม แต่เป็นอาวุธปืนที่มีกระสุนปืนบรรจุอยู่ในรังเพลิงพร้อมใช้งานได้ทันที ซึ่งนายแดงมีโอกาสจะนำมาใช้ได้ตลอดเวลาหากต้องการใช้ นับเป็นอันตรายต่อเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่นายแดงก็เลยมีความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายและโดยมีอาวุธปืนตามมาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองประกอบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์วรรคสาม นะครับ เทียบฎีกาหกเก้าสองทับสองห้าหกหนึ่ง ส่วนการที่นายแดงคว้าอาวุธปืนจากร้อยตำรวจเอกขำแล้วโยนลงแม่น้ำข้างทางเนี่ยเป็นการทำลายทรัพย์อันเจ้าพนักงานได้ยึดไว้เป็นพยานหลักฐานและเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สอง แต่นายแดงกระทำไปเพื่อไม่ให้ตนเองต้องรับโทษไม่ได้กระทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษนายแดงจึงไม่มีความผิดตามมาตราหนึ่งแปดสี่ดังนั้นนายแดงต้องรับโทษสำหรับความผิดข้างต้นในราชอาณาจักรตามมาตราสี่วรรคหนึ่ง ครับสำหรับการบรรยายสรุป ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านท่านโชคดีในการสอบครับหมั่นทบทวนกฎหมายก่อนสอบด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ